นี่ครับพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิเฮ็ดอยู่กินแล้วครับบัดนี้ เฮ็ดอยู่กินแล้วครับ <laughs> เมื่อกี้นี่ครับที่นี่
สวัสดีค่ะ พี่น้องซุผู้ซุคนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เหนียวว่าจิตเฮ็ด กันไก่ล่ะครับกันน้ำเย็นเขาเอิ้นว่ากันน้ำเย็นครับผมมัน ไก่ก็ ไก่กว่าปีอยู่หรอกครับ
พ่อปอมสิกลั่นไก่สู่กินมื้อนี้
ครับนี่มากินน้ำกันเด้อครับมัน มานี่เขาจังไปเบิ่งกันว่าเขาสิเฮ็ดแบบใดตัวแบบใดครับผม เครื่องปรุงเขาก็ จัดไว้แล้วล่ะครับ
เดี๋ยวจั่งสิได้แจ้งอีกเที่ยหนึ่งว่าพ่อปอมสิปรุงอิหยังแบบใดแหน่ ใส่อิหยังแหน่
แม่นครับ
เดี๋ยวพู้นล่ะครับ
นี่ครับผมเครื่องปรุงเฮา ก็ต้องใส่ตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมแล้วก็พริกไทยครับผมพริกไทยใส่มาทั้งสามเลยครับ
เราสิตำใส่กันแม่นบ่
ตำให้ละเอียดไปเลยครับบัดนี้ ข่าพร้อมครับผม
ข่านี่ก็ตำ
ข่าน้ำอีก
ตำใส่กันให้ละเอียดคือกัน
แม่นครับ แม่นครับ พี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮาสิใส่ เครื่องปรุงเลยครับบัด อันนี้เขาเอิ้นว่า กันน้ำเย็นนะครับสิมี ใบมะกรูดหัวตะไคร้ ใส่กันครับบัดนี้ เครื่องปรุงเฮา สมเนื้อสมหนังสมส่วน หอม บัดนี้เราจะใส่ตัวนี้ดิครับบัด นี่คือเกียร์จังน้อยครับพี่น้อง เค็มหลายก็บ่ดี ยังก็ต้องให้พอดีละครับมันจึง สิแซ่บสมเนื้อสมหนังสมส่วน แต่ว่านี่บ่ได้ใส่ข้าวคั่วเด้อพี่น้อง อันนี้เขาบ่บ่แม่นได้ว่าสิได้ใส่ข้าวคั่ว ชูรสมันจึงนัว เนาะครับบาด สดจังหน่อยเด้อ แก๊ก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 เนี่ยพอ เสียผู้มักจาง เอาบาด เอ้ย คนเด้อพี่น้อง ต้นสุกเด้อคนนี่ซื้อเด้อ แต่ว่าน้ำบ่ต้องใส่เด้อพี่น้องเอ้ยอันเดียวตัวนี้
พ่อ
บ่ใส่น้ำนี่ใส่เลยครับ ใส่เข้ามาเลยแม่นครับ
นี่
จะได้มาอยู่ร่วมกัน
นี่กระสือมัน
ครับ <laughs> เอื้อนว่าตับว่าไต โอ้ย ตอนเดียวนี่อยู่เลยเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ละตอน เราก็สิมีเวลาโดนเติบ โอ้ คนให้ได้ได้ครับพี่น้องจังแม่นบัดมาบาด นี่เขาสิลงหม้อเลยครับบาด นี่ลงหม้อเด้อครับบัด ไม่เครื่องหม้อหนึ่งรวดบาด คักบ่บาด เออใส่ตัวนี้น้ำครับพี่น้องมาเนี่ย นั่น ได้การ ของจริงจักน้อยครับพี่น้องสมซื่อดินี่ จะหลายกระเทียมตัวนี้ ตัวดีพอน้ำเอา นี่ดิครับตัวปิดห้อง แม่นบ่วะมันตัวนี้บ่วะ โอ้ยงามหลายบาดนี่
จ้ะ เอาเข้าปิด หม้องใดมันฟิวขึ้นจ้ะ
โอ้วันนี้น้ำก็ โอ้นี่แหละครับเขาว่าสมควร นี่คือคือน้ำแรกเลยครับ น้ำแรกเขาจะเอาออกครับคือคือคือห่อนแล้วเขาต้องเอาออกนี่ครับผม เนี่ย ไก่ขนาดนี้นี่เขาจะใส่ประมาณ สี่ถึงห้าขันนี่ครับผมแต่ว่าเขาต้องเอาออกแบบนี้ครับ เอาออกแท้ๆเลยบ่เอาออกบ่ได้ครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนน้ำ คันเขาบ่เปลี่ยนนี่มันจะกลายเป็นใหม่นี่ครับมัน นี่เขาเอื้นว่า กลั่นไก่ครับบ้านนี้เขาเอื้นว่าหนึ่งน้ำเย็น บ้านนี้เอื้นว่ากันไก่ ไฟเขาขนาดนี้นี่ โอ้บ่โดนหรอกครับบ่เกินบ่เกินสี่น้ำครับ นี่เขาต้องเอาออกเลยครับ
บ่เกินสี่น้ำบ่พ่อ
ครับ สี่ถึงห้าแหละครับอย่างหลายนี่
อ้อๆ
พอเขาเขาเขากำหนดเบิ่งตัวไก่ดิไก่ขันไก่ได้ได้อายุหรือว่าได้ขวบนี่ ก็สิหลายน้ำไปหน่อยครับผม
แต่ว่าเราสิให้ให้มันเดือดให้มันร้อนก่อนเราจั่งมาเปลี่ยนน้ำแม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อ
เอาบัดนี้ก็สุกแล้วเด้อครับบัดนี้ ไปครับเฮาสิเอาไปอยู่อยู่กินว่าสิเปียบ่เปียก็จังไปเบิ่งกันอีกทีหนึงเด้อครับบัดนี้ ปาดตัว
ครับพี่น้อง นี่แหละครับของแท้เรา ซุมนี้บ่ต้องเฮ็ดน้ำจิ้มบ่ต้องหยังดอกครับ เพราะว่าเขา เขาสิเข้าเคียงในตัวเขา
อืม
หมักทุกอย่างแล้วนะ
ครับ
เป็นจั่งใด
ต้องมาเปียได้คักแน่ๆแต่ปื๊ด
ของแท้พี่น้อง สูตรนี้ต้องเฮ็ด
ปัดตัวปัดตัว เปียดีเปียงาม
เนื้อเพิ่นงาม
ฮ้อนฮ้อน
อืม
ครับ
เนี่ยเขาเจ้าเอิ้นมากินแบบฮ้อนๆนี่ครับพี่น้อง
นี่ นี่ของพ่อปอม
อืม เจเสียปีนัวครับ
อืม
อืม นี่แหละเขาเอิ้นว่ากันน้ำเย็นพี่น้องเอ้ย ตีน้ำเนาะ
สีน้ำครับพี่น้อง
ก็น้ำจะละขันใหญ่นี่ครับจึงได้ดิ
น้ำเราเอาตามปริมาณไก่แม่นบ่พ่อ
อืม เมือง
ครับ พวกเอ็นหยังนี่เปื่อยนุ่มเลย
นี่แหละเขาเจ้าเอิ้นว่ากันกับผม เฮาบ่ได้ใส่น้ำใส่หยังดิ คือกันจากตัวเพิ่นเองดิ
อืม
นุ่มนวลครับ ว้าย คือนอดต้นเนาะนี่มันจะบ่ได้เฮ็ดอีกอยู่ว่ามานี่ไหม
เออ สู่เพิ่นกินอยู่ดอก
ครับ คือไต อืม
อันนี้เปื่อยเข้ากันเลยพี่น้อง
อุ๊ย หนังมันคือเป็นตาแซ่บแท้ ลองให้สุใจแหน่ หนัง
แซ่บเลยแม่
อา
บ่แซ่บจะวางได้หรือ
บ่มีน้ำจ้ำเลย <laughs> แห้งคักเลย
สูตรนี้ต้อง สูตรนี้ต้อง ต้องลองพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นสิงามไปของเพิ่นเลย อันนี้เป็นไก่บ้านเนาะพ่อ
แม่นครับ ไก่บ้านเด้อครับบ่แม่นไก่นาเด้อ
บ่ บ่แม่นไก่นา
<laughs>
ไก่บ้านแท้แท้ครับ
เดี๋ยวก็เป็นแผ่นไปแผ่นมันเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้เพิ่นเอิ้นกลั่นไก่ก็ได้ นึ่งอิหยังเกาะ นึ่งไต้ อิหยังเกาะ ไต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำ
กันหรือว่าหนึ่งน้ำเย็น
เออ ไก่ไต้น้ำกับนึ่งน้ำเย็นนี่อันเดียวกันแม่นบ่
ครับ
สามอย่าง เอิ้น เอิ้นคนละอย่าง
อันไก่นึ่งไก่น้ำ
ครับ
น้ำ ไก่น้ำเย็น
ครับ
นึ่งน้ำเย็น ไก่ไต้น้ำ
อืม
เป็นเมนูเดียวกันเลยพี่น้อง แต่ว่าเอิ้น
แซ่บพี่น้อง
เอิ้นคนละอย่างซื่อซื่อเนาะ
เพิ่นสิเข้าเคียงของเพิ่นเองโดยออโตเลย
นี่แหละเพราะว่าการเขาหนึ่งไก่นี่กันน้ำเย็นนี่เขาเทียดเชียงใส่เรากับกับกันด้วยแต่ว่าบ่ได้ใส่น้ำเพราะอันนั่นนี่ครับบ่ได้ใส่จักเม็ดเลยน้ำนั่นแต่ว่าเขาใส่ถึง
อืม
เพิ่นเลยเอิ้นไก่ไต้น้ำไง
อืมนี่แหละสูนขนาดไก่เท่าๆแก่ๆเหนียวๆนี่เท่ากันกันนี่แม่นเด้ครับบัดนี้พอดีพอดีเด้บัดนี้
นี่แหละเนาะ เอ้า พ่อ ตับแบ่งคนละครึ่งเด้อ
อืมเขาเจ้าว่าอืม
ครับพี่น้อง
โอ้
เบิ่งพ่อใหญ่ป้อมกินข้าวแปดไปเบิดหน้าเบิดตาโลด <laughs>
แซ่บเลยพี่น้อง
ว่าละเคยแต่เฮ็ดเคยแต่เฮ็ดขายบ่เคยเฮ็ดกินเจ้
เหนียว
อืมกินเข้าไปครับผมอืมทุกได้ที่ครับเนาะ
ใช่ครับ เนี่ยเพิ่นสินุ่ม ทางคนก็บอกว่ามักแบบมีน้ำอ๊อเจ๊าะ เนี่ยนี่บ่เป็นหยัง
นี่ละ
เพิ่นแล่นเข้าเนื้อเข้าหนังเพิ่นเลย
เขาจังเอิ้นว่ากันกะคักนี่ ตอนนี้ก็จักว่าได้นำผู้ใดหรอก
อืม พ่อเคยเฮ็ดมาแต่น้อยยัง
เคยเห็นอยู่ช่วงไปขายยาว่ะ
อืม
ไปขายยาสมุนไพรหักใหม่ มันจักไปเบิ่งนำผู้ใดดอกจำก็บ่ได้ก็เลย
อืม
ก็เลยเฮ็ด ผู้เฮ็ดก่อนนี่ก็ หลงซื่อว่ะ โจก็เลยจำได้ก็เลยเฮ็ด
น่ะแซ่บเลยพ่อ
โอ้ก็แซ่บเนาะ กันในตอนในตัวคักนี่มั้ย อืม มาเด้อครับพี่น้องเพื่อว่าท่านหลับนอนก็ได้ กินข้าวกินน้ำน้ำกัน ยามมื้อแลงก็ได้ นี่สิล่ะครับกันเป็นโตไปเลย
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ตัว กันไก่ว่าติ
อืม แซ่บอ่ะ
สิบ่ได้นำอีกตัวติฮึ
เดี๋ยว ไอ้ที่เป็นอีกับกับกับพ่อล่ะ
<laughs>
ถ้าเราเฮ็ดกับเนื้อได้บ่
ได้ครับ เนี่ยอะไรกัน
อืม
แต่วันนี้เขาใช้หลายน้ำบ่ได้
เพราะเนื้อมันสุกไวแหล้วเนาะ
อืม เนี่ยอยู่ประมาณ น้ำหนึ่งถึงสองน้ำนี่
อืม
มันลงกันนั่นเนี่ยสิเหนียว ที่เนี่ยสิอยู่สมัยนั้นแหละครับพี่น้อง โอ้โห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  ก็กินเบิ้งนี่แหละครับอู้แซ่บคักอีหลี เชิญเชิญผมมาพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับมากินน้ำกัน ว่าไป มาหาแวะ ผ่านไปผ่านมา หิวข้าวหิวน้ำมาซั่น คือว่า รถยางแตกยางห่วงที่กะพันไปพันมา ครับเพิ่งพาอาศัยถิ่นฐานบ้านเกิดเฮาก็ได้เด้อครับอยู่ไกลบ่ไกลบ่ไกลหรอกครับออกมาแวะกินข้าวกินน้ำมาว่า ร้านปลายางใสอยู่หันอยู่นี่ผมก็แนะนำไปบอกเด้อครับ ว่าสิบอก พี่บอกน้องเฮา ไก่กินข้าวกินน้ำไปเกินก่อนสิไปสิมาก็ได้ผมก็จักหมดละเขตมื้อนี้ก็ได้หม่องใดเพิ่นก็เจ้าสิซอยเหลือเฮาได้ว่า ร้านหันร้านนี้ว่าซั่น พาไปครับผม มื้อนี้เฮาก็กินกันไก่เนาะครับเนาะ
ครับพ่อ
ครับได้เวลาเวลาแล้วเฮาก็กินข้าวกินน้ำเนาะก็เฮาสิ ลาพี่ลาน้องไป จังไดต้องไดก็จังบอกจังว่ากันอีกทีหนึงเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ